สวัสดีค่ะ แอน The Style by Anne นะคะ วันนี้แอนจะมาพูดถึงสกินแคร์ตัวหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่ามียอดขายอันดับหนึ่งตั้งแต่เริ่มวางจำหน่ายที่อเมริกานะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ LOreal Paris REVITALIFT HYALURONIC Acid Serum นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า L'Oreal Hyaluron Serum นะคะ ตัวนี้เลย โอเคค่ะ ก่อนที่แอนจะไปเล่าความรู้สึกที่ได้ลองใช้มาหนึ่งอาทิตย์ให้ทุกคนฟังนะคะ แอนจะเล่าให้ฟังก่อนว่าเจ้าตัวสกินแคร์เนี้ยสรรพคุณของเขามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมของเขานะคะ แน่นอนเขาชูไฮยาลูรอนมาขนาดนี้นะคะ เขาใส่มาในปริมาณที่มากถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญในไฮยาลูรอนเขาเนี่ยยังแบ่งออกเป็นสองโมเลกุลด้วยกัน นั่นก็คือโมเลกุลขนาดใหญ่นะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยดูชุ่มชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็โมเลกุลขนาดเล็กเนี่ยที่จะซึมลึกเข้าไปในชั้นผิวหนังของเราที่จะช่วยให้ผิวมันดูแบบอิ่มๆเด้งๆมาจากภายในนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าเวลาเราใช้ครั้งแรกเนี่ยเราจะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงถึงความเด้งความฟูความกระจ่างใสต่างๆเนี่ยในครั้งแรกอะได้มากถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอาจริงๆแอนไม่สามารถวัดได้หรอกว่ามันมากถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่รู้ว่าวันแรกที่ได้ใช้นะคะ ก็รู้เลยว่าผิวเราเนี่ยดูชุ่มชื่นขึ้น ดูอิ่มน้ำขึ้นอย่างที่เขาเคลมไว้จริงๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ เซรั่มแบบนี้นะคะ เซรั่มแบบง่ายๆนะคะ ทาง่ายๆกลางๆแบบนี้แอนคิดว่ามันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาผ่านการทดสอบมาจากแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะว่าผู้ที่แบบมีแนวโน้มผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้แอนแบบ แอนขอยืนยันเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ผิวแอนค่อนข้าง sensitive ด้วยมลภาวะต่างๆ แอนเป็นแบบสาวแกร็บไบท์อะเนาะ แล้วก็ รวมไปถึงแบบการใส่หน้ากากหน้ากาก การใส่หน้ากากต่างๆ การโควิดต่างๆ มันทำให้เหมือนผิวเราเกิดการเสียดสีมากขึ้น มันแบบทำให้ผิวเรา sensitive มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงก่อนหน้านี้แอนก็มีแบบผิวแพ้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่าที่ตัดสินใจลองตัวนี้เพราะเขาการันตีมาโดยแพทย์ผิวหนังว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยราคาเขาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะคะ มาในปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร แต่ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เรียกได้ว่าราคาคุ้มมากๆเลยกับปริมาณเท่านี้ แอนคิดว่ามันใช้ได้นานนะคะ เนี่ยอยากให้เพื่อนๆเห็นว่าแอนใช้มาหนึ่งอาทิตย์มันลดไปแบบ ลดไปแบบนิดเดียวเองอะ นึกออกปะ คือ ด้วยตัวเซรั่มเนี่ยขวดเท่านี้แล้วเราใช้ต่อครั้งเราใช้เพียง สี่ถึงห้า หยดไม่เกินนั้นคือ แล้วแต่นะ คือแอนจะใช้แค่ สี่ถึงห้า หยด เพราะว่าถ้ามากกว่านั้นนะมันรู้สึกว่ามากเกินไป หรือน้อยกว่านั้นมันก็ไม่เพียงพอกับปริมาณในการบำรุง ผิวหน้าขนาดหน้าของเรานะคะ โอเคค่ะ มาถึงความรู้สึกหลังใช้กันบ้างนะคะ เซรั่มตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าซึมง่ายมากๆนะคะ แอนทาตอนเช้าก็ไม่ต้องยืนรอนานแบบให้มันแห้งให้มันซึมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีทริคนิดนึงในการทาครีมนะคะ คือแอนอาบน้ำเสร็จอะแอนจะแบบ ไม่ซับหน้านะคะ ก็คือเอามือตบๆหน้าน้ำให้มันแห้งๆ แล้วก็ลงสกินแคร์เลย อันนี้ก็จะช่วยให้สกินแคร์เนี่ยซึมแล้วก็ได้แบบดูดซับสาร ต่างๆที่เขาใส่มาได้ดียิ่งขึ้น อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็หลังจากที่ใช้ครั้งแรกรู้สึกได้จริงว่าผิวเราดูอิ่มน้ำดูอิ่มเด้งขึ้นดูชุ่มชื่นขึ้นจริง แล้วพอใช้มาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็รู้เลยค่ะว่าแบบ แต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้น ผิวดูอิ่มเด้งฟูยิ่งขึ้นมากจริงๆ เพราะว่าทุกวันที่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเวลาแอนไปทำงานเนี่ยแอนแต่งหน้าแบบนับวันได้เลยส่วนมากเลยนะ ก็คือจะทาแค่กันแดดอะแล้วก็ออกไปเลยคิ้วก็ยังไม่เขียนเลย พอ เรารู้สึกได้แล้วว่าขนาดแค่ทาแค่กันแดดอะหน้าเรายังดูแบบชุ่มชื่น ดูสดใส ดูแบบดูอิ่มเด้งนะคะ ไม่ดูแบบโทรมดูแบบแกได้นอนปะวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เซรั่มตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าถูกใจใช่เลย แล้วก็มาในราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ แอนยังเก็บกล่องไว้อยู่เลยนะคะ กล่องเขาจะมีสีแดงแบบนี้นะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า ก็ถ้าใครได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกแอนไว้ได้เลยด้านล่างนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ